สามตัวตรงพารวยงวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 9 4 1 ขุนพันนำโชคงวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 1 9 0 7 2 เลขชุด 2 ตัว 10 11 12 13 14 17 90 91 92 93 94 97 เลขชุด 3 ตัว 612 613 617 610 692 693 697 690 ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม เลขชุด 2 ตัว 19 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 91 นิตยสารเงินล้านงวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 1 5 6 เลขชุด 2 ตัว 57 58 53 50 17 18 13 10 67 68 63 60